หลายๆ คนถามผมว่านะครับจะเป็นเจ้าของ Carrera คันหนึ่งสักทีหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมพามาชมเลยดีกว่า เพราะว่าที่เต็นท์คุณหญิงเนี่ยมี Carrera จอดอยู่คันหนึ่งซึ่งเป็นตัว Carrera S Full Option เลยราคาตั้งขายอยู่ที่ 11,690,000 บาท ซึ่งคันนี้เนี่ยถ้าเรามองเรื่องผ่อนก่อนนะครับผ่อนเพียงอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนี่คือแบบไม่ได้ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะ สามารถจัดเต็มได้เลย คือถ้าเกิดคุณมีรายได้สักประมาณ 500,000 บวกๆเนี่ยก็สามารถเอารถคันนี้ไปขับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าต้องขอให้ลูกค้ามีเครดิตดีนะครับผมเป็นเครดิต AA บวกๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดเรามองเรื่องอาชีพอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นอาชีพเป็นคุณหมอก็มาออกผมบ่อยนะครับนักธุรกิจก็มาออกผมบ่อยเจ้าของกิจการก็มาออกผมบ่อยแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมองไม่เหมือนกันอย่างคุณหมออย่างเงี้ยส่วนมากจะดาวน์กันเยอะนะครับผมแต่ว่าหลาย ๆ นักธุรกิจอย่างของผมที่เพิ่งมาออก Carrera ผมไปเนี่ยไม่ดาวน์เลยสักบาทเพราะว่าเขามองว่าในการดาวน์รถครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเงินตรงนั้นอ่ะที่เขามาดาวน์ไปทำอย่างอื่น ได้มากกว่าที่เขาต้องเสียดอกเบี้ยอีกก็เลยทำให้เขาอ่ะจัดเต็มไปได้เลย ก็เอาง่ายๆนะครับผมรถ Carrera คันนี้เนี่ยขอเพียงแค่คุณมีเงินเดือนคร่าวๆประมาณสัก 500,000 ก็สามารถออกรถคันนี้ไปได้แล้วครับ